อ่ะสวัสดีครับมาต่อกันคลิปที่สองกับ Song of Knigth นะครับก็ ยังอยู่ที่หน้าจอเกมนะครับ แล้วก็ อ่าตัวเนี้ยถ้าเราสังเกตนะครับมันจะมีปุ่มแดงๆเล็กๆเนี่ยขึ้นมานะครับเนี่ย มันก็คือ มันจะบอกประมาณว่ามีอะไรที่เรายังไม่ได้ทำอยู่ในในหน้าต่างนั้นๆนะครับหรือภารกิจนั้นๆอย่างเนี้ย skill เราได้อัพแล้วนะครับแล้วเรายังไม่ได้อัพ เราก็ขึ้นแจ้งเตือนนะครับ อ่ะอันนี้เราก็อัพไป แล้วก็ตัวนี้นะครับรับรางวัลนะครับ อ่ะนี่ได้รางวัลสามสิบอัน ก็เข้า mission ต่อเลยครับ ตามเนื้อเรื่องครับนี่ได้ดาบเลเวลสิบบวกห้ามาแล้ว ก็จัดไป นะครับ ในคลิปในคลิป เราก็มีดาบ เลเวลสิบแล้วนะครับก็ ไป นะได้หมวกอีกอันหนึ่ง ช่วงแรกจะเป็นตามเนื้อเรื่องนะครับจนกว่าห้องโถงจะเปิดนะครับ อ่ะอันนี้ เมื่อเราได้สิบดาวนะครับเขาเขียนว่าเราได้สิบดาวเราก็จะได้ของขวัญจาก การผ่านนะครับ ไปที่ด่านห้าต่อเลยครับ อ๋อไม่ได้กด auto ไว้ อ่ะเมื่อกี้เราค้างกันเรื่องระบบมานากับเลือดนะครับเกมนี้มีให้เติมแค่ครั้งเดียวนะครับคือขวดสีม่วงๆข้างๆนะครับ มันจะเป็นทั้งมานาทั้งเลือดเลยนะครับ บางคนบอกว่า ไม่พอมั่งอะไรมั่ง คือลองมองในมุมนึงนะครับถ้าเกิดเลือดกับมานามีซื้อได้เหมือนเกมอื่นเนี่ย ผมว่าแม่งผ่านทุก mission เนี่ยเพราะว่าก็กดปั๊มกดปั๊ม แต่อันเนี้ยคือเขาให้เราพัฒนาตัวเองนะครับคือให้พัฒนาตัวละครเพื่อจะจบ mission นะครับ พัฒนาตัวละครเพื่อจบ mission คือ คือ ตัวละครหนึ่งตัวละครกับเลือดหนึ่งขวดเนี่ยต้องเคลียร์ map ทั้ง map ให้ได้ครับ นั่นคือนั่นคือสีสันของเกมนะครับ อีกรูปแบบหนึ่งที่ไม่เหมือนเกมอื่นนะครับคือถ้าเกิดเกมอื่นเนี่ยอย่างมิวนะครับ หรือเกมทั่วไปที่แบบว่าปั๊มเลือดเรื่อยๆนะแต่มันไม่ได้เป็นเกม mission แบบนี้ไงครับ คือถ้าลองมองอย่างที่ผมบอกครับถ้าเกิดเรากดเพิ่มเลือดได้ตลอดอะแม่งไม่ตายหรอกอยู่ในเนี้ยตายยาก เออตายยากมากถ้าเกิดซื้อมาเพราะว่าตัวก็ ตัวละครก็ถึกอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ได้โดนตีอะไรมากมายนะครับ เย่ ก็ ผ่านไปหนึ่งด่านนะครับ เขาก็เลยมีขวดม่วงเนี่ยมาให้แค่หนึ่งขวดนะครับ แล้วเวลาเติมขวดยานะครับ พยายามเดินออกจากมอนนะครับ พยายามอย่าให้โดนโดนบอสตีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับ เพราะว่า มันก็ มันก็จะช่วย บางทีถ้าสังเกตนะ กดไปแล้วเติมไม่ติดไม่ติด เออ เติมไม่ติด กดแล้วทำไมมันไม่ขึ้นอะไรประมาณนี้ ผมว่ามีส่วนนะครับ อันนี้ก็อัพไปเถอะ อันไหนก็อัพไปก่อนนะครับ skill เมื่อกี้เหมือนเราได้ขนนกมานะครับ อ่ะ อัพขนนกกันต่อนะครับ เนี่ยเขาก็บอกว่า สิบสี่ วิญญาณปีกนะครับ ตึม อันนี้ใช้แปดไอ้ใช้สิบหกมีแค่แปดก็ไม่พอนะครับ ก็เนี่ยเกมเนี้ยถ้าอยากจะดูปีกเกมนี้นะครับ กดดูเนี่ยเลื่อนถัดไปนะครับ เนี่ยปีกชั้นสองนะครับ นี่ชั้นหนึ่งเราเริ่มมีออร่าสีฟ้าเหมือนกันครับ ยิ่งชั้นสูงขึ้นไปเรื่อยออร่าก็จะยิ่งมีขึ้นเรื่อยๆนะครับ อันนี้ปีกสองนะครับ เนี่ยสีปีกจะแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ นี่สามนะครับ นี่สี่นะครับ แล้วก็ นี่ห้านะครับ นี่นี่ปีกห้า นี่ปีกชั้นหกนะครับ ชั้นเจ็ด โอ้ ชั้นแปดนะครับ แล้วก็ชั้นเก้านะครับ อลังครับ อลังครับ ปีกก็อลังอยู่ นี่สิบนะครับ นี่สิบเอ็ดนะครับ โอ้สิบสองนะครับ ณ ตอนนี้มีถึงปีกสิบสอง สิบสาม สิบสี่ อ่ะฮะ ปีกมีทั้งหมดสิบสี่ชั้นนะครับ ซึ่งก็แต่ละชั้นก็มีความแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ อ่ะ เราไปลุยภารกิจกันต่อดีกว่านะครับ เผื่อจะมีฟังก์ชันอะไรเปิดขึ้นมาให้เราได้แนะนำกันนะครับ อันนี้เป็นแขน เนี่ยมี skill มันจะขึ้นตลอดแหละ อัพอัพไปก่อน อ่า เห็น item อย่างหนึ่งแล้วนะครับ อ่า กลุ่มสัตว์เลี้ยง อ่า มีฟังก์ชันขึ้นมาแล้วนะครับ เลเวลสิบสอง ก็คือ มิติวิญญาณนะครับ มิติวิญญาณ ก็เนี่ยเขาก็จะบอกว่าเปิดถาวร อ่า เปิดการจับ ขั้นต้นก่อนละกัน นะนะครับ ตึ๊บ เนี่ย เขาก็ใช้ผสมนะครับ พอเราได้สามเม็ดใน A B C ปุ๊บ เรากดผสมเราก็จะได้ลูกแก้วเขียวมาหนึ่งเม็ดนะครับ อ่า เนี่ย แล้วเราก็มาอัพที่ ลูกแก้วเนี้ยเอามาอัพเลเวลตัว สัตว์เลี้ยงของเรานะครับ เนี่ยเราอัพไปหนึ่งนะครับ มันก็จะเพิ่มนะครับ นี่มันไม่ให้อัพต่อ มันให้ออกนะครับ อ่ะ ออกตามมันก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่ ก็เข้าไปที่ฟังก์ชันเมื่อกี้ก่อนนะครับ เพราะว่ามันยังไม่หมด เนี่ยเราก็กดไปอย่างเงี้ยแหละครับ เนี่ยพอได้ปุ๊บเราก็ผสมนะครับ พอครบสามอันเราก็ผสม อ่ะ ผสมไปครับ ผมไม่แน่ใจว่าเขาให้ฟรีกี่ครั้งนะ อ่ะ หมดแล้วนะครับ น่าจะประมาณสิบกว่าครั้งแหละ เพราะว่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้นับนะครับ แล้วก็มีให้เพิ่มพิเศษเนี่ย แต่ว่าต้องเสียห้าเพชรล็อกนะครับ หรือห้าเพชรแท้เนี่ย เพราะว่าเป็นสีฟ้ากับสีแดงนี่ก็คือใช้เพชรนะครับ แล้วก็ไปที่สัตว์เลี้ยงนะครับ ตอนนี้เรามีลูกแก้วเขียว สิบสอง ลูกนะครับ แล้วก็อ่า อัพตัวนี้นะครับ เพราะว่ามันก็จะช่วยเราได้นะครับ อ่ะ ตอนนี้มันอัพได้แค่เลเวลสิบสองนะครับ เพราะว่าตัวละครเราเลเวลเท่านี้นะครับ มันจะได้อัพได้เท่าเลเวลตัวละครเราเท่านั้น ไปที่ด่านที่หกเลยนะครับ อ่ะ เข้าต่อสู้นะครับ ก็เข้า mission นั่นแหละ เคลียร์ mission ที่เหลือนั่นแหละ ไปไปไป เดี๋ยววันนี้มายาวๆกันเลยกับเกมเนี้ย เพราะว่าผมอยากให้หลายคนเล่นเป็นนะครับ คือก็ด้วยหลายๆอย่างนะครับ ก็เกมก็ได้อยู่ครับ ไม่ต้องเติมก็เล่นได้ ถ้าเติมก็ไปไวกว่าปกติ เหมือนกับทุกเกมแหละครับ อันนี้เป็นเรื่องปกติของการเติมเงินนะครับเห็นปะมอนเมินเริ่มเริ่มถึกขึ้นแล้ว เริ่มตีแบบว่าทีเดียวไม่ตายแล้วนะครับอ่ะ บอสเกิดแล้วนะครับ นิวเคลียส อะไรวะ นิวเคลียสเดิม อะไร อะไร โอ้ ช่างมันเถอะ <laughs> นี่เราสามารถกดเองได้ครับ เนี่ย อย่างที่บอกอะ แรกๆมันหมูไง เราก็เลยไม่ค่อยจะใส่ใจไง วิตึม เนี่ยหลายๆคนอ่ะกดเติมเลือดแล้วมันจะพอพอเติมเสร็จมันจะเสียห้าสิบเพชรใช่ไหมผมแนะนำให้ซื้อใบชุบนะครับ เออ ซื้อใบชุบแล้วก็ชุบเกิดใน map เลยแต่มันจะมีบาง mission เท่านั้นแหละที่ว่าไม่ได้ ชุบไม่ได้นะครับ นี่ก็ได้รองเท้ามาอีกแล้ว อ่ะได้รองเท้ามาหนึ่งคู่นะครับ เดี๋ยวเรารอดูฟังก์ชันละกันว่ามีฟังก์ชันอะไรเพิ่มขึ้นมาหรือเปล่า ก็มีแต่ตัวละครผมว่าน่าจะเป็น skill แหละ อ่ะไปต่อครับไปต่อ โอ้พระนักปราชญ์ <laughs> ก็ เนื้อเรื่องนะครับ ตามเนื้อเรื่องไปเรื่อยอ่ะมีฟังก์ชันขึ้นมาใหม่อีกแล้วนะครับ ย่อยสลายนะครับเขาบอกว่าให้กด เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วกดแยกนะครับ ยิดเคหมดเลย ก็เนี่ยมันก็จะแยกของนะครับอันนี้มันขายถ้าขายก็จะเป็นทองนั่นแหละอันนี้คือแยกเลยแยกก็จะเป็นของกลับคืนมาให้เรานะครับ อ่ะไหนๆก็เข้ามาแล้วนะครับมี skill ให้อัพก็ต้องอัพนะครับ ไปต่อครับไปต่อ ช่างเหล็กนะครับ นี่เราเพิ่งเลเวลสิบสี่ครับ ก็ ยังไม่เห็นอะไรมากมายนะครับอย่างที่บอกครับเกมนี้สักประมาณเลเวลสามสิบนะครับจะมีอะไรเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะเลย เข้า mission เจ็ดนะครับ mission ที่เจ็ด เหมือนเดิมครับก็ปล่อยให้มันวิ่งตีเนี่ย <laughs> บอสมาแล้ว ตื่นตื่นนะครับ เขาบอกให้ตื่นนะครับ โอ้ย จามจาม อ่ะ มีรางวัลให้เราได้ไอ้นี่กันแล้วนะครับ แล้วก็น่าจะเป็น skill แหละ ไปก่อน เดี๋ยวค่อยเข้าไปทีเดียวนะครับ อ่ะ เนี่ย เป็นของใหม่มาแล้วนะครับ เป็นฟังก์ชันที่จะแนะนำต่อไปเลย อันนี้ถึงด่านแปดแล้วนะครับ เข้าไปที่ด่านแปดเลย พุ่งทีหายเป็นทุ่งนะครับ นี่จริง stream ไปเลยก็หมดเรื่องนะ แต่ stream ไม่เป็นนะครับ เดี๋ยวไว้หัดนะครับ เดี๋ยวไว้หัด หัดเล่นเกมยังหัดได้นะ แค่หัด stream นะ <laughs> ก็เนี่ยแต่ละด่านนะครับ มันก็จะมีมุมมองภาพแตกต่างกันนะครับ นี่ผมก็ว่าเป็นสีสันหนึ่งนะครับ มุมมองภาพตัวเกมแต่ละแต่ละ map ที่เขาให้เราไปนะครับ มันก็จะมีมุมมองที่ไม่เหมือนกันนะครับ หวดอย่างเดียวครับ สามสิบหกคอมโบ หมวกฆาตกรน่ะ mission ต่อไปครับ แล้วก็คุย quest ต่อไปนะครับ ได้ของมาอีกแล้ว อ่ะ มีฟังก์ชันใหม่เพิ่มขึ้นเข้ามานะครับ เฮ้ผู้กล้าเชิญรับรางวัลนะครับ เอาเป็นว่าเดี๋ยวจบคลิปนี้แค่นี้ก่อนละกันนะครับ ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ เดี๋ยวไปต่อคลิปหน้านะ